ฮัลโหล ครับ สำหรับ ศพของ อากงที่มาถึงบริเวณวัด ลาดพร้าวแล้วนะครับ เราก็จะวนรอบ เมรุสามรอบ พี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ ของ อากงนะฮะ ขอขอให้จอดรถในที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถดอกไม้นะฮะรถดอกไม้ รถดอกไม้เคลื่อนหน้าไปนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้ศพกำลังจะวนที่เมรุนะครับ เลื่อนรถออกมาก่อนนะครับรถดอกไม้ครับ อ่า
รถดอกไม้ลงไหนครับ
อะไรนะครับอ๋อดอกไม้เอาลงไว้ตรงข้างไอ้ตรงเต็นท์เลยก่อนก็ได้ครับเอาวางไว้ที่เต็นท์ก่อนก็ได้ แล้วก็เอารถออกมาเลยนะครับ
กำลังวิ่งไปประตูที่เมื่อกี้
เอา
กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปในความเคารพ ครับในขณะนี้นะครับ เราก็ได้เข้าสู่ในการเคลื่อนนะครับศพของ อากงนั้นนะครับรอบชาปนสถาน นะครับเมื่อครบสามรอบเสร็จแล้วก็คงจะได้นำขึ้นสู่ นะครับเมรุหรือว่าฌาปนสถานที่จะเข้าประกอบพิธีนะครับอย่างที่กำหนดการได้นำเรียนไว้ คือเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ น นะครับพระเดชพระคุณท่าน นะครับอาจจะได้กราบรัตนาพระเถรานุเถระ นะครับได้ทำการเทศนาหนึ่งกัน ต่อจากนั้นพระสงฆ์ทั้งสี่รูปก็จะได้สวดพระอภิธรรม นะครับตามวัฒนธรรมประเพณี ในการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล นะครับ วันนี้นำเรียนท่านที่เคารพนะครับที่ได้มาร่วม ในการ นะครับ บำเพ็ญกุศลฟังพระสวดอภิธรรม นะครับเรานั้นเป็นคนหัวใจเดียวกัน นะครับเหมือนกับเรามาร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อให้ผู้ที่จากเราไป ซึ่งเป็นคนดีที่เราท่านทั้งหลายให้ความเคารพนะครับเพื่อให้งานนั้น บรรลุนะครับ บรรลุนะครับเป้าหมาย นะครับที่เราท่านทั้งหลายได้ตั้งใจนะครับผมนั้นในฐานะ เป็นนะครับส่วนหนึ่งของวัดลาดพร้าว นะครับได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณท่าน นะครับพระสงฆ์ของทางวัดทุกรูป นะครับก็คงจะได้ ประสานงานกับท่านนะครับที่มาร่วมงาน นะครับอย่างน้อยวัดเป็นของท่านทั้งหลาย นะครับวัดนั้นเป็นของสาธุชน นะครับเราท่านทั้งหลายได้มาประกอบพิธีหรือส่วนหนึ่งได้มาบำเพ็ญกุศลวันนี้แหละนะครับเราท่านทั้งหลายมารวมกันในที่นี้ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันให้วัดของเรา ที่เรานั้นได้ตั้งใจนำนะครับผู้ที่ประกอบคุณงามความดีนั่นคือนะครับอากงที่เราเรียกกันนะครับง่ายๆว่าอากงอากงนะครับผู้สร้างคุณงามความดีให้แก่สังคมส่วนรวมและเรานั้นนะครับได้รักท่านและก็ได้ไปนำศพของท่านนะครับจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับมาสู่วัดลาดพร้าววันนี้นะครับพิธีต่างๆนั้นนะครับคงจะได้นำเรียนนะครับ ให้ท่านได้ทราบ เป็นสังเขปก่อน นะครับส่วนกำหนดการจริง หรือวิธีการต่างๆก็คงจะได้ปรึกษาจากคณะผู้จัด และผู้ที่มีส่วนร่วมในการ บำเพ็ญกุศลเพื่อจะประกอบพิธีในการสวดพระอภิธรรม นะครับศพอากงในวันนี้และวันพรุ่งนี้มีอะไรเราก็จะแจ้งเป็นระยะระยะให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ร่วมกันนะครับไปรับนะครับศพอากงซึ่งนอน นะครับสงบนิ่งอยู่ณ นะครับ เขาบอกว่าณที่สวยงามว่าอย่างนั้นเถอะ <laughs> นะเขาบอกวันนี้เราท่านทั้งหลายนะครับได้ตั้งใจเขาบอกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งสิบ ที่เราท่านทั้งหลายได้เคยมีเวรซึ่งกันและกันไม่ว่าต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีนึกได้ก็ดีขอให้อโหสิซึ่งกันและกันครับอย่างน้อยนะครับท่านอากงเห็นเรา แต่เรานั้นไม่เห็นท่านนะครับนี่คือส่วนหนึ่งเราเห็นแต่สิ่งดีๆของอากงที่จากเราไปแต่อากงนั้นเห็นพี่น้องประชาชนญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมนะครับทุกสุขและก็เพื่อนร่วมอุดมการณ์มาร่วมกันอย่างมากมายวันนี้ถือว่าเป็นการปลาบปลื้มใจนี่คือในฐานะอากงมองเราอยู่นะครับ และวันนี้นะครับก็ก่อนจากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเรามาช่วยกันดูแล นะครับช่วยกัน มองนะครับสถานที่ นะครับพิธีการต่างๆใครถนัดนะครับใครช่วยใครได้และก็ใครแนะนำก็เราถือว่าเราเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันและก็ทำงานร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราคนไทยด้วยกันนะครับวันนี้เราก็จะทำงานตรงนี้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราปรารถนาไม่ว่าจะเป็นผู้หนึ่งผู้ใดไม่ได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามท่านต้องขอกราบประทานอภัยต้องกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน นะครับหลวงพ่อท่านพระครูวิสิทธิสุทธิคุณเจ้าวาดวัดลาดพร้าว และคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ท่านในความเมตตาให้สถานที่ นะครับได้จัดงานบำเพ็ญกุศล นะครับ สวดพระอภิธรรมให้แด่นะครับศพของอากงวันนี้และพรุ่งนี้ก็จะเป็นวาระสุดท้าย นะครับก็เราท่านทั้งหลายก็จะได้มาส่งดวงวิญญาณนะครับของท่านนะครับไปสู่สวงสวรรค์อย่างที่เราปรารถนานะครับ
ครับผมสำหรับ รถยนต์นะครับที่จอดอยู่ในบริเวณรอบเมรุนะครับ ฌาปนกิจสถานนี้ขอช่วยเอาไปจอดตรงที่จอดรถด้วยนะครับเพราะว่าเย็นนี้เราก็จะมี เพื่อนๆเราหลายคนมากล่าวคำไว้อาลัยกับเพื่อให้ให้กับอากงนะฮะ ผมเกรงว่าท่านจะออกไม่ได้นะฮะ ส่วนด้านหลัง ตรง เดินทะลุไปที่จอดรถนะครับ แม่ค้าที่วางของก็เผื่อทางรถยนต์ให้ออกทางนั้นได้ด้วยนะครับ ฉุกเฉินที่ รถจะต้องออกทางนั้นก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวางสินค้าก็เผื่อทางรถยนต์ของเราด้วยนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ เราได้ติดต่อกับทางวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเก้าอี้ขอให้นำมาจากที่ศาลาหนึ่ง ศาลาสองแล้วก็ศาลาสามเอามาไว้ที่เต็นท์เลยนะครับ บริเวณวัดเราก็จะมีหน้าหน้า เมรุนี่ก็จะมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่พี่น้อง ชาวบ้านเรา สัญจรไปมาอยู่ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้เดินผ่านไปผ่านมาก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมว่าพวกเราก็มาช่วยกันมากหน้าหลายตานะครับทุกฝ่ายมาช่วยด้วยใจกันจริงๆนะครับอะไรอากงผู้ที่ สร้างคุณงามความดีนะครับแล้วก็เสียสละ ตัวเองเป็นอย่างมาก เพื่อให้ คนรุ่นหลัง จะต้องไม่พบกับสิ่งที่อากงได้พบมานะครับ เต็นท์ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับหรือว่า หันหน้าออกมาทางเมรุก็จะอยู่ทางซ้ายมือซ้ายมือของท่านนะขวามือของผมซ้ายมือของท่านก็จะมีน้ำดื่มสำหรับบริการพี่น้องที่มานะครับ พี่น้องที่มา ร่วมงานของอากงเชิญบริการน้ำดื่มฟรีได้นะครับตรงที่เต็นท์ตรงศาลาใหญ่นะครับข้างศาลาใหญ่ วันนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับเราก็จะมี พิธีสวด อีกคืนหนึ่งนะฮะ หนึ่งทุ่ม ก็ขอเชิญเพื่อน แล้วก็ญาติพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ ก็ร่วมฟังสวดอภิธรรมด้วยกัน และหลังจากนั้นก็จะมีพี่น้องเรานะครับมีเวทีสำหรับพี่น้องเรามาร่วม แสดงความไว้อาลัยกับอากงนะครับซึ่งเวทีก็อยู่ที่หน้าศาลาสามนะฮะ สวัสดีคุณกวาง
ครับก็ นำเรียนอีกสักนิดหนึ่ง นะครับ ในนามของ นะครับผู้ร่วม ในการจัดงาน นะครับ ในนามของทีมงานวิทยุชุมชน หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า นะครับทีมงานเล็กบันดอนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นแม่งาน นะครับร่วมกับพี่น้องนะครับหลายๆส่วนที่มาวันนี้นะครับ ในขณะนี้นะครับ ในการที่เคลื่อนศพรอบฌาปนสถานนะครับเป็นที่เรียบร้อยก็นำนะครับร่างของนะครับ อากงนั้นขึ้นสู่ฌาปนสถานได้ตั้ง ไว้เป็นที่เรียบร้อยก็คงจะได้สักครู่หนึ่งก็คงจะได้ โยงภูสายโยงมาสู่ศาลาการประเรียนนะครับหรือว่าศาลาเด็กประสงค์เพื่อจะประกอบพิธีในการสวดพระอภิธรรมในคืนนี้อย่างผมนำเรียนในเบื้องต้นนั้นนะครับว่า คืนนี้จะมีเทศนา ได้ทราบว่าเป็นวันพุธนี้นะครับเวลากำหนดนั้นเราจะแจ้งให้ท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่คืนนี้มีสวดพระอภิธรรมนะครับในเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ น.ต่อจากนั้นก็จะมีนะครับกิจกรรมในการที่ อาจจะมีฉายนะครับ หนังหรือว่าฉายวิดีโอ นะครับแสดงภาพต่างๆให้ท่านได้ชมนะครับเป็นการได้ เห็นสิ่งต่างๆที่เราท่านทั้งหลายนะครับ บางครั้งไม่ทราบ นะครับวันนี้จะได้เห็นปรากฏการณ์และได้เห็นภาพท่านนะครับทั้งหลายที่เคารพครับ ผมในนามตัวแทนของทีมงานเล็กบันดอนนะครับ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า นะครับวันนี้หลายๆท่านนั้นนะครับก็มาอยู่ณที่นี้ นะครับก็คงจะใช้เสียงเป็นสื่อนำเรียนท่านทั้งหลายว่านะครับบางทีท่านอาจจะอยู่นะครับประรำพิธีโน้นนะครับหรือว่าศาลาการประเรียนหลังนี้หรือว่าศาลาสวดพระอภิธรรมนะครับหลายๆที่ท่านได้ยินเสียงนี้แล้วก็ถือว่านะครับวันนี้ ฝากนำเรียนท่านที่เคารพว่าเรานะครับมาร่วมกัน นะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเพื่อจัดงานให้ แด่อากงที่เราท่านทั้งหลายได้ตั้งใจ จะนะครับนำดวงวิญญาณของท่านนั้นไปสู่สวงสวรรค์อย่างที่เรานั้นได้ปรารถนาว่าคนดีของสังคมนะครับคนดีของนะครับ พี่น้องนะครับที่เราให้ความรัก นี่คือส่วนหนึ่งและก็ต้องขอบคุณไปยังนะครับพี่น้อง นะครับเจ้าหน้าที่ ที่ได้อำนวยความสะดวกด้านการจราจร นะครับในการที่เราเดินทางมาตั้งแต่วัดนะครับด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ได้รับการนะครับอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกจากสน.ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสน.นะครับลาดพร้าว หรือว่าสน.วังทองหลางสน.โชคชัย หรือจะเป็นนะครับหน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ได้เอ่ยนะครับชื่อเสียงเรียงนามหรือนะครับนามของท่านด้วยความเคารพครับนะครับในนามของทีมงานเล็กวันดอนและก็ทีมงานของผู้จัดนะครับคงจะได้นำเรียนท่านทั้งหลายว่าส่วนไหนบ้างนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการจัดงานวันนี้นะครับผมนั้น ก็จะนะครับมาสลับสับเปลี่ยนในการประชาสัมพันธ์และกำหนดการ และก็วิธีการให้ท่านได้ทราบเป็นช่วงๆนะครับเพื่อให้ท่านได้ทราบกำหนดการที่เราได้วางไว้นะครับบางครั้งกำหนดการนั้นยังไม่ชัดเจนนะบางทีนะครับแจ้งไปผิดพลาดนะครับก็ต้องนะครับขออภัยดังนั้นได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วนะครับผมก็จะนำเรียนนะครับนำเรียนให้ท่านได้ทราบเป็น